ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆนึกถึง องค์พระธรรมกายประจำตัว ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้นึกอย่างง่ายๆเบาๆสบายๆนึกถึงสีทอง ของพระธรรมกายประจำตัวอย่างง่ายๆ เบาๆสบายๆ ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจไปจนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย จนคำภาวนาหายไปเองเนี่ย หรือเราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจไว้ที่ องค์พระธรรมกายประจำตัวสีทอง ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหัง ต่อไปนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ เมื่อภาวนาไปจนกระทั่งหมดความจำเป็นแล้ว ใจก็จะหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่องค์พระ ธรรมกายประจำตัวสีทอง ซึ่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา เราก็ทำใจให้หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง อย่างเบาๆสบายๆคือดูเฉยๆดูองค์พระไปเฉยๆอย่างสบายๆนั่นเอง คือการทำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเราก็ดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เราเห็นองค์พระชัดแจ่ม เป็นสีทองอร่ามอยู่กลางกาย คล้ายกับเราลืมตาเห็น หลับตา ก็เห็นลืมตาก็เห็น ชัดเจนเท่ากัน พอชัดเจนแล้วกันเราก็ ดูต่อไปอีก อย่างเบาๆสบายๆดูธรรมดาธรรมดาไม่ต้องคิดอะไร พอใจถูกส่วนมันก็จะนิ่งนุ่ม องค์พระก็จะยิ่งชัด แจ่มกระจ่างยิ่งกว่าลืมตาเห็น คือชัดมากๆใจก็นิ่งนุ่มมากๆ พอถึงขั้นตอนนี้เราก็ นึกอาราธนาให้องค์พระ ท่านขยาย ใหญ่ขึ้นมานะ ใหญ่กว่าองค์เดิมที่อยู่ในกลางท้อง ใหญ่เท่ากับตัวของเรา ใหญ่กว่าตัวของเรา ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆ เช่นใหญ่เท่ากับสภาธรรมกายสากล หรือใหญ่กว่านั้น แล้วเราก็นึกอาราธนาท่านให้ย่อเล็กลงมา ค่อยๆเล็กก็ได้ หรือเล็ก อย่างทันทีทันใดก็ได้ ขึ้นอยู่กับใจ ของเรา นิ่งนุ่มละเอียดเบาสบายขนาดไหน ถ้าละเอียดมากมันก็นึกง่าย พอนึกย่อทั้งเล็กลงมาเลย กระทั่งเท่าหัวแม่มือ แต่เรายังเห็นรายละเอียดชัดเจน แล้วก็นึกขยายต่อไปอีก ขยายใหม่ ให้ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าสภาธรรมกายสากล อย่างง่ายๆ เหมือนเราทำสนุกสนุกแต่สบายเพลินๆทำสนุกสบายสบายเพลินๆ แล้วก็นึกย่อท่านให้เล็ก เล็กลง เท่ากับ ปลายนิ้วก้อย แต่ก็ต้องให้เห็นรายละเอียดของท่านชัดเจนเหมือนองค์ใหญ่ ถ้าใจเรานิ่งนุ่มเบาสบายดีมันก็จะชัด ชัดเท่ากันไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก แล้วก็นึกขยายให้ใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีก อย่างง่ายๆสบายๆนึกธรรมดาธรรมดา แล้วก็นึกย่อท่านให้เล็กลง เท่ากับหัวเข็มหมุดนั่นแหละ แต่เห็นรายละเอียดชัดเจน นี่เราหัดฝึกฝน อย่างเบาๆสบายๆอย่างนี้ ถ้าทำตรงนี้ได้ก็นึกขยายให้ใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีก แล้วก็นึกย่อท่านให้เล็กเท่ากับปลายเข็ม แต่เห็นรายละเอียดชัด เหมือนเห็นองค์ใหญ่อย่างนั้นแหละ นี่เราก็นึกสนุกสนุก ทำฌานปรีชา เป็นกีฬาสำหรับ ผู้ที่ ใจหยุดดีแล้ว แล้วก็ ฝึกหัดบทเรียนนี้ไปเรื่อยๆ ฝึกฝนใจให้แหลมคม เหมือนเหลาเหลาใจให้แหลมแหลม ฝนให้แหลม ให้คม ฝึก ทำอย่างเนี้ย ใหญ่ ขยายย่อ ทำหลายๆรอบ จนกว่าเราจะพึงพอใจ แล้วองค์พระท่านก็จะใส ขึ้นมาเองเลย ท่านจะใส เหมือนน้ำใสๆ เหมือนกระจกใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก เหมือนเพชรใสๆ ที่ใส ละเอียดลงไปอย่างนั้นแหละ ใส ละเอียดใส ละเอียด ไม่ว่าจะขยายใหญ่ ย่อ ละเอียดถึงจุดที่ว่า เมื่อองค์พระขยายความรู้สึกของตัวเราก็ขยายไปเป็นองค์พระด้วย ท่านย่อเล็กลง ความรู้สึกของตัวเราก็เล็กลง เป็นองค์พระที่เล็กลงมางั้นแหละเท่ากับปลายเข็ม แต่เห็นรายละเอียดแม้กระทั่งเส้นผมมุงด้านเส้นพระศก เห็นเท่ากับขยายองค์ใหญ่แหละ เนี่ยเราอยู่บ้านเนี่ยว่างๆนึกสนุกสนุกอย่างเงี้ย ทำฌานกรีฑา ฌานกีฬาอย่างเงี้ยนะ จะได้จำคำง่ายๆ เป็นฌานกีฬาเล่นสนุกสนุก นึกถึงผู้บริสุทธิ์ เพราะใจของเราเนี่ย ถ้านึกถึงสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ กระแสแห่งความไม่บริสุทธิ์นั้นมันก็จะมาถึงตัวเรา ถึงใจเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของพฤติกรรมอะไรต่างๆ ที่ทำให้ที่เขาเป็นสิ่งที่เราร้อน เวลาเรานึกเราก็เร่าร้อนตาม นึกถึงคนที่ไม่บริสุทธิ์ พฤติกรรมที่ไม่บริสุทธิ์ ใจของเราก็มักจะพลอยจะเป็นอย่างนั้น แต่ตรงกันข้ามถ้าเรานึกถึงสิ่งที่บริสุทธิ์ วัตถุที่บริสุทธิ์ บุคคลที่บริสุทธิ์ ใจก็จะพลอยบริสุทธิ์ไปด้วย นึกถึงวัตถุอันเลิศ บุคคลอันเลิศ ใจก็จะพลอยสูงส่งไปด้วย แต่เรานึกถึงองค์พระซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ใจของเราก็จะพลอยเป็นอย่างนั้นไปด้วย จะบริสุทธิ์ตามไปด้วย เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างนึกถึงสิ่งที่เป็นมลทินกับสิ่งที่ใสบริสุทธิ์ ใจมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันเหมือนกระดาษซับที่ดูดซึมซับสิ่งเหล่านั้นได้ เมื่อเราได้ทราบธรรมชาติของใจเป็นอย่างนี้แล้วมันก็แล้วแต่เราแล้วล่ะ ว่าเราจะทำให้ชีวิตของเราเป็นเช่นไร ควรใกล้ควรคบใคร ควรนึกถึงใคร สิ่งที่ควรนึกควรระลึกถึงก็มีเพียงประการเดียว คือสิ่งที่เป็นที่พึ่งกับเราได้ ซึ่งเป็นวัตถุอันบริสุทธิ์ วัตถุอันเลิศ บุคคลบริสุทธิ์บุคคลอันเลิศ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือองค์พระนั่นแหละพุทธปฏิมากร ทั้งภายนอกเราอาจจะเริ่มต้นจากภายนอกก่อน ดังกล่าวนั้นนะจ๊ะ เข้ามาสู่ภายใน เห็นพระธรรมกายภายใน ใจก็จะใส ใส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  บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆเลย ทีนี้สองสามวันที่เหลืออยู่นี้เนี่ย จะเป็นวันบุญใหญ่ ใจจะเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับสิ่งที่บริสุทธิ์บุญญาธาตุอันบริสุทธิ์ ซึ่งมีอานุภาพบันดาลให้เกิดความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ให้เกิดขึ้น ทั้งในมนุษย์และในเทวโลก เช่นผู้มีบุญในการก่อน เราก็จะต้องนึกถึงวัตถุอันเลิศบุคคลอันเลิศ โดยเริ่มต้นจากองค์พระธรรมกายประจำตัวที่เราสร้างด้วยจิตที่เป็นกุศล เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็เป็นทางมาแห่งบุญของเรา ถ้านึกได้อย่างนี้แล้วเราก็ใจจะใส เย็นสบาย จะเป็นจุดเย็นที่อยู่ในกลางตลอม ใจจะอยู่เหนือสภาวะ สิ่งแวดล้อม ที่เขาเร่าร้อนกันนะแต่เราจะเยือกเย็นจะใสใส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านระลึกนึกถึง สิ่งที่บริสุทธิ์ บุญกุศลพระรัตนตรัย เนี่ยเราก็นึกไปเรื่อยๆใจจะใสจะพลอยบริสุทธิ์ตาม บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ ใสเย็นขึ้นไปเรื่อยๆ บุญญาธาตุก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เนื้อนาบุญเนี่ย มีอยู่หลายระดับ ตั้งแต่ธรรมกายโคตรภู โสดาสกิทาคานาคารหัตนั่นแหละ ถ้าปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงดังกล่าวนี้ ก็เป็นเนื้อนาบุญในระดับที่ ยังอ่อนอยู่ ระดับกลางๆก็เข้าถึง ธรรมกายโคตรภู ซึ่งเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ แหล่งกำเนิดแห่งบุญนั่นแหละ ถึงกายธรรมโสดาบันก็ขยายขอบเขตกว้างออกไปอีก ถ้าก็ถึงกายธรรมพระสกทาคามี สูงส่งขึ้นไปขยายขึ้นไป แล้วก็อนาคามีพระอรหันต์นั่นแหละ พระอรหันต์ที่ท่านเป็นเนื้อนาบุญเพราะว่าท่านอยู่กับกายธรรมอรหัตผล หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาตลอดเวลา เป็นหนึ่งเดียวเลย ใจท่านไม่ มาติดข้อง ในสิ่งที่ ผู้มีกิเลส อาสวะยังติดข้องอยู่ ซึ่งมันไม่บริสุทธิ์ แม้เป็นพระอริยเจ้าก็บริสุทธิ์ ต่างระดับกัน สูงส่งกันไปเรื่อยๆแต่พระอรหันต์เนี่ยท่านไม่ติดอะไรเลย ใจท่านจะอยู่กับกายธรรมอรหัตผล หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ตลอด มีแต่ความบริสุทธิ์สว่าง เมื่อท่านเข้านิโรธ เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ถอนถอย ยิ่งไปสู่แหล่งแห่งบุญมันบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น นิโรธก็แปลว่าหยุดนิโรธะแปลว่าหยุด คราวนิโรธสมาบัติก็คือเข้าไปหยุดในหยุดนั่นแหละ อย่างไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ถอนถอยนั่นแหละ โดยกายธรรมอรหัตผล เข้าไปเรื่อยๆก็บริสุทธิ์เพิ่มไปเรื่อยๆบริสุทธิ์เบื้องต้นของท่านคือบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไม่ต้องมาเกิดในภพสามอีกไม่ต้องมาระทมทุกข์อีก เหมือนชีวิตที่ผ่านๆมาในอดีต เบื้องต้นอย่างนั้นแต่เจ็ดวันท่าน ไปต่อจากนั้นก็ไปอีก ไปสู่กายธรรมในกายธรรมที่ละเอียดละเอียดละเอียดไปเรื่อยๆบุญก็นั่นขอบเขตก็ขยายกว้างออกไปเนี่ย ไม่ถอนถอยเลย นั่นเนื้อนาบุญสูงส่งไปเรื่อยๆถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ อยู่ในกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมที่ โตหนักขึ้นไปใส บริสุทธิ์ สูงส่งไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใจของใครไปอยู่ที่แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ ก็จะบริสุทธิ์ผ่องใส เราจะ อยู่กับตรงไหน เราก็ต้องตัดสินใจเอา เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรา ถ้าเราอยากมีความสุขความสำเร็จในชีวิตมาก ก็ต้องอยู่ในสิ่งที่บริสุทธิ์มากๆทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนยืนเดิน ไปแช่อิ่มอยู่ในนั้นเลยนะใสๆ ถ้าพระเดชคุณหลวงปู่ต้องไปแช่อิ่มในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์หนักเข้าไปอีก ไปโน่นนิพพานในนิพพานไปโน่น นิพพานในนิพพานแหล่งแห่งผู้บริสุทธิ์ ฝูงนกก็ฝูงนก ฝูงเนื้อก็ฝูงเนื้อ หมู่บัณฑิตก็อยู่ในหมู่บัณฑิต ผู้บริสุทธิ์ก็อยู่ในผู้บริสุทธิ์แหล่งของผู้บริสุทธิ์ ผู้มีอานุภาพก็จะไปอยู่แหล่งของผู้มีอานุภาพ เพราะว่าอายตนะตรงกันจะคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันทำเหมือนกัน พระเดชคุณหลวงปู่ท่านจะไปอยู่ตรงนั้น ปัญญาจารย์เราก็ไปอยู่แถวๆนั้นแหละ อยู่ในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่งมีอานุภาพมาก เข้าไปเรื่อยเลยไม่มีถอนถอยเลย ยิ่งหยุดในหยุด ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้งเลย ยิ่งขยายขอบเขตกว้างขวางใหญ่โตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่างนี้นะลุงนะทำอย่างนี้เลย ดังนั้นทำไมทรัพย์ปริมาณน้อยเนี่ย ว่าเราทำถูกหลักวิชาทำไมถึงได้บุญมาก ทรัพย์ปริมาณมาก เมื่อเราทำถูกหลักวิชาทำไมได้บุญเยอะ ก็เพราะก็ขึ้นอยู่กับแหล่งแห่งบุญนั่นแหละ มาอยู่ตรงไหนมาจากไหนเนี่ย ไปถึงได้อย่างไร มันขึ้นก็อยู่กับที่ตรงนี้ ดังนั้นตอนนี้ให้ลูกทุกคน นึกน้อมมาปัจจัยไทยธรรมไว้ที่กลางกายของเรา กลางองค์พระใสๆปัจจัยไทยธรรมก็พลอยใสไปด้วย บริสุทธิ์ไปด้วย เราก็หยุดนิ่งนุ่ม อาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชคุณหลวงปู่ ยาจารย์ มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านเลย น้อมปัจจัยไทยธรรม มหาสุวรรณนิธิ ที่เราจะรักกันไปในวันนี้เนี่ย อาราธนาให้ท่านประกอบวิชาธรรมกาย ไปสู่อายตนะนิพพาน วัตถุที่ก็จะเป็นวัตถุอันเลิศตามไปด้วย บุญอันเลิศอันประเสริฐก็เกิดขึ้นกับเรานะ สว่างไสว ให้เราทำใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งกันอย่างนี้นะจ๊ะ นิ่งนุ่มเบาสบาย นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งกันไปเรื่อยๆเลย อย่างเบาๆสบายๆ ใจใสๆ